สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family ฮัลโหลข้าวปั้นทำอะไรคะ
ปั้นจะไปช้อปปิ้งไหนครับ
ไปช้อปปิ้งไหนคะข้าวปั้นไปช้อปปิ้งไหนคะ
ครับ
ข้าวปั้นไปช้อปปิ้งไหนคะ
โอ้ยหนัก
นะ
หนัก
โอ้
เอามาให้ลุงมา
คร
เอามาให้ลุงัเร็ว
บเอามาให้แม่เหรอ ขอบคุณครับ
ปั้นเอามาให้ลุงมา
โอ้โหฉลาด
ขอบคุณครับ
ฮาลาไปหาเงินมาเก่งได้อได้หอบแล้วเด้อ
ขอบคุณครับไปไปเรียกน้องมาหอบเงินด้วยไปแล้วแม่ไปเอาน้องมาด้วยนะ
ปั้นเอามาให้ลุงเร็ว ปั้นเอามาให้ลุงเร็ว
บอนับอยู่
เอามา มาให้ลุง
เอาหอบอุ้ม
เอามาให้ลุงเร็ว คน
นะ
เก่งไหมเอาเอามาเร็วหอบมา
เอา
เร็วเร็วเอามาให้ลุงเร็วเร็ว
หอบหอบอุ้มอุ้ม
เดี๋ยวลุงให้ไปเที่ยวด้วยไป
ปั้นไม่เอาเยอะปั้นเอาแค่ใบเดียว
เอาไป
มาได้ไหมปั้น
ไปให้ลุงจุ้ยไปหนักหนักโอ้
โอ้เดี๋ยวลุงจะให้ไปเที่ยวด้วยมา เอามา
โอ้โอ้ยหยุดหยุด
เอามา โอ้ เก่งจังเลย clap your hand clap your hand เก่งจังเลย
ข้าวปุ้น
ขอบคุณค่ะ
คุณ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ เร็ว
ลุงจุ้ยให้เงินล้านลูกหลาน
หอบเลย
ไม่สนใจ
หอบเลย
ไม่มีใครสนใจ
คุณไม่สนใจเลย
ไม่มีใครสนใจเลย
หอบเลยลูกหนัก
บอกว่าอย่างคุณอ่ะอ่ะ
ปุ้นไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ปุ้นบอกว่ามันหนัก ปุ้นไม่เอา
ไม่
ข้าวปุ้นข้าวปั้น Family ฝากกดไลค์
ปูนเขาปั้นที่คิดว่าเป็นกระดาษ
กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เป็นกระดาษ
อ่ะ เอามาให้ลุงหน่อยปุ้นปุ้นเอามาให้ลุงหน่อย
กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
อ่ะอุ้มนี่เอาไปให้ลุงอะไปให้ลุงไป นี่ไงอุ้มไป อุ้มไปบ้านไปฝั่งนี้
นะ
อันไปฝั่งนี้อ่ะ
น้องสน เอ้ยตัวตัวเองหยิบกระเป๋าให้หน่อย
อ๋อน้องไปแล้วน้องไปแล้วระวังค่ะ
ตัวเองหยิบกระเป๋าเขาให้หน่อย โอ้ยอย่าลาก
เอาเลยของเพียง
อุ้ย
อ๋อ
กระเป๋ามือกระเป๋ามือ
โอ้ เก่งจังเลยดู
กระเป๋ามือ
ปั่นอุ้มได้เลย
ว้าวมาให้ย่ามา
อ่ะ
มา
เอามาให้ลุงเดี๋ยวลุงให้ไปเที่ยวด้วย
มาเอาให้ย่ามา
มาปั้น
มาให้ย่ามาเอาให้ปุดเอาให้ปุดเอาให้ปุดเอา
เอาให้เอาให้ลุง
เอา
เอาให้ใครเอามาให้ลุงเร็ว
ข้าวปุดเอาให้ข้าวปุดเอาข้าวปุดเลยให้น้องเร็วมาเอาให้น้องเร็ว
เอาให้เขาปุ้นเร็ว
มาเอาเงินมาให้น้องเร็ว มาไปปุดไปเอากับปุดไปเอากับพี่ปั้น
คุณไปถือด้วยไป
เป็นแม่เมืองน้องอยู่ไปไหนน้องไปซื้อนะ
อืม
มา
ขอหน่อยครับ ขอหน่อยค่ะ
น้องสนส่งไปแล้วค่ะ
หนักว่า
พอแล้วอ่ะปุ่น
ปุ้น
ไม่เอา
ปุ้นชอบถือยา
คุณว่าหนูหาได้หลายคน
ปุ้นชอบยามากกว่า
คุณว่า
ปุ้นไม่สนใจหรอก
คุณว่าคุณจะได้ตั้งหลายร้อยจ้ะเอาละโอ้กินน้ำพุ่นพุ่นพุ่นขวดน้ำได้เวลามันเต็มพุ่นไปเอานั่นนั่นแหละ
ปุ้นได้อะไรคะ
เนี่ย
จะนับไหม
ปุ้น come on
สงสัยถึงน้ำมันต์ไหลส่งบ่มบ่มดิ
come on
นี่
come on
ออกดอกเราเก้าร้อย
อะไรเก้าร้อยอ่ะว้ายอุ๊ยตายแล้วตายแล้ว
เราซักเราซัก
ตัวเองถ่ายให้หน่อยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โยนทิ้งอีกแล้วข้าวปั้นเนี่ย
ถ่ายให้หน่อยไม่ไม่ไม่สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้น Family แย่งยากันละ
แย่งน้องอีกแล้ว
ข้าวปุ้นข้าวปั้น Family
เอาปุ่นเสียมาให้เต็มถุงนั่นแหละนะอื้อ.